สำหรับมวยคู่เอกแค่เริ่มต้นก็เดือดแล้ว ตะวันฉายและเพชรมรกตผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้เป็นรองทั้งน้ำหนักและความเก๋า แต่ตะวันฉายงัดความสดสู้ยิบตา 29 กันยานี้ ไทยรัฐทีวียิงสดศึกวัน 161 โดยเมื่อวันพุธที่ 28 กันยายน 2565 กับความเคลื่อนไหวก่อนการชกระหว่างตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม กับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ในศึกวัน 161 และมีตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวท 70 กิโลกรัมเป็นเดิมพันในวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน 2565 ที่ประเทศสิงคโปร์ โดยเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 28 ที่ประเทศสิงคโปร์มีการชั่งน้ำหนักของมวยคู่ในศึกวัน 161 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางเพชรมรกตแชมป์โลกชั่งได้ 155 ปอนด์พอดีเป๊ะ ส่วนฝั่งตะวันฉายผู้ท้าชิงซึ่งชั่งได้ 154.5 ปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นรองแค่ครึ่งปอนด์เท่านั้น ขณะเดียวกันสถิติอื่นๆ ของทั้งสองคน เพชรมรกตได้ด้านความเก๋าที่ผ่านเวทีมวยมายาวนาน มาครั้งนี้พร้อมสถิติชนะ 165 ครั้ง แพ้ 35 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ขณะที่ฝั่งตะวันฉายมาด้วยสถิติชนะ 127 ครั้ง แพ้ 31 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง และฟอร์ม 10 ไฟต์หลังสุด เพชรมรกตมีสถิติชนะ 9 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง ขณะที่ตะวันฉายชนะ 8 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง นอกจากนี้มาพูดถึงด้านร่างกายภายนอก ส่วนสูงภายนอกที่เท่ากัน 5 ฟุต 11 นิ้ว ซึ่งราวๆ 180 เซนติเมตร ขณะที่อายุตะวันฉาย 23 ปีเท่านั้นกำลังสดใหม่ ส่วนเพชรมรกตที่แม้จะเก๋าแต่เป็นรองด้านความสด ปัจจุบันด้วยอายุ 28 ปีเข้าไปแล้ว ศุกร์นี้ในศึกวัน 161 เพชรมรกตจะป้องกันแชมป์ไว้ได้ หรือตะวันฉายจะกระชากแชมป์มาครองได้สำเร็จไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดจากประเทศสิงคโปร์